สวัสดีค่ะ พบกับแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้แอมมีผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติมาแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้านะคะ นั่นก็คือนี่เลย ไคโตซานนะคะ ไคโตซานคืออะไร ไคโตซานก็คือ เป็นไบโอโพลิเมอร์จากธรรมชาตินะคะ ตัวนี้จะเป็นสารสกัดเข้มข้น เป็นสารอาหารเข้มข้นจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีจะเป็นสารที่ช่วยให้ ทั้งพืชและสัตว์นะคะ มีการเร่งการเจริญเติบโตได้ดี ป้องกันโรคในพืชต่างๆนะคะ ทั้งเชื้อรา ยับยั้งการเกิดโรคในสัตว์นะคะ แล้วก็ช่วยให้ ไม่มีสารพิษตกค้าง ไม่เป็นอันตรายต่อทั้งผู้บริโภคและสัตว์ที่กินเข้าไปด้วยนะคะ ไคโตซานนะคะ มีสองแบบด้วยกันนะคะ มีทั้งไคโตซานพืชแบบนี้เลย แล้วก็ไคโตซานสัตว์นะคะ แบบนี้ ตัวไคโตซานพืชนะคะ สามารถเอาไปผสมปุ๋ยตากให้แห้งแล้วหว่าน ลงพื้นได้เลย วางลงให้พื้นได้เลยนะคะ หรือว่าจะเอาไปผสมน้ำฉีดพ่น ตัวนี้นะคะจะสามารถช่วยให้เพิ่มผลผลิต ยับยั้งเชื้อราเชื้อแบคทีเรียในผักได้นะคะทำให้พืชสามารถดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นทั้งธาตุอาหารรองอาหารเสริมเลย แล้วก็เพิ่มช่วยเพิ่มผลผลิตให้ลูกค้าได้มากขึ้นนะคะ ยับยั้งแมลงศัตรูพืชได้ด้วย ตัวนี้นะคะ ต่อไป เป็นไคโตซานสัตว์นะคะ ไคโตซานสัตว์ตัวนี้นะคะ สามารถผสมน้ำให้สัตว์กินได้เลยนะคะ หรือจะผสมกับอาหารสำหรับสัตว์น้ำนะคะ ที่จะลงหว่านในน้ำเนี่ย สามารถผสมกับอาหาร แล้วก็ตักให้แห้งก่อนนะคะ ลูกค้าแล้วค่อยหว่านให้สัตว์ในน้ำได้เลย ตัวนี้นะคะจะช่วยให้ป้องกันโรคต่างๆของสัตว์นะคะ แล้วก็ช่วย ยับยั้ง การเกิดโรคในสัตว์ต่างๆได้นะคะ ทำให้สัตว์เจริญอาหารขึ้น แล้วก็เพิ่มผลผลิตให้ เพิ่มเนื้อในหมู เพิ่มผลผลิตในปลาได้นะคะ ตัวนี้เลย ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ทางเพจเลยนะคะ แล้วก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ